ขอบคุณนะจ้าที่แวะมาส่งกำลังใจให้ย่า ขอบคุณขอบคุณจ้าขอบคุณกำลังใจที่มีนะ สุขภาพแข็งแรงจ้า วิ่งช่วยทุกบ้านเลยเกือบขาดไปเป็นโหลๆแล้ววัน สวัสดีจ้า สวัสดีวันอาทิตย์วันนี้วันหยุดพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงจ้า วิ่งช่วยทุกบ้านเลยเกือบขาดไปเป็นโหลๆแล้ววันเลี้ยงลูก ให้หายไวๆนะ ดูแลสุขภาพด้วย พักผ่อนด้วยนะหนู ส่งกำลังใจให้เช่นเคยจากทุกๆคน สวัสดีกันวันหยุด สบาย ทักทายส่งกำลังใจกันได้จากวันนี้ฝนตกเหมือนเดิม ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคน อรวรรณกำลังเข้ามาจ้า อรวรรณสาวใต้พักผ่อนมากๆนะลูกหายไวๆ เจอกันวันหยุดนะคะ สวัสดีทักทายทุกๆคนจ้า วันเลย ขอบคุณมากๆจ้า วันนี้ย่ามีดอกไม้สีแดงมาฝากเหมือนเงาะป่าไม่รู้ วันนี้มีดอกไม้สีแดงมาหนึ่งดอกให้กันตลอดมา ทักทายส่งกำลังใจกันได้วันนี้บ้านย่าก็ฝนตกอีก ทักทายส่งกำลังใจกันได้จากวันนี้ฝนตกเหมือนเดิม เดี๋ยวพี่น้องแป๊บนึงนะ หนูจะมาทำงานนะ
มาเอาเอกสาร
อ๋อ ทักทายส่งกำลังใจจ้า ยาทุกวันเลยขอให้สาวใต้เฮงๆปังๆค้าขายร่ำรวยนะ ขายของดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะหนูนะ ทักทายส่งกำลังใจกันได้จากวันนี้ฝนตกเหมือนเดิม วันเลย ขอบคุณมากๆจ้า วันนี้ย่ามีดอกไม้สีแดงมาฝากเหมือนเงาะป่าไม่รู้ วันนี้มีดอกไม้สีแดงมาหนึ่งดอก
อะไรไม่เข้า
อุ้ยเสียงใครมา
ไม่เข้า
ตกช่วงเที่ยง ฝนตกเสร็จก็ร้อนมากเนี่ยร้อนจนถึงป่านนี้ อากาศร้อนมาก ฝนตกแล้วก็ไม่ ทักทายส่งกำลังใจกันได้จากวันนี้ฝนตกเหมือนเดิม ทำไมไม่เห็น ยินดีต้อนรับนะคะทุกคน ซุปออกไหมหนู สวัสดีจ้า สวัสดีวันอาทิตย์ วันนี้วันหยุดพี่น้อง ยาทุกวันเลย ขอให้สาวใต้เฮงๆปังๆค้าขายร่ำรวยนะ ขายของดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะหนูนะสบาย ทักทายวันเบาๆวันพักผ่อน ทุกคน ส่งกำลังใจให้เช่นเคยจากทุกๆคน สวัสดีกันวันหยุด สบาย <laughs> เพิ่มความสดใสแวะมาส่งกำลังใจขอบคุณจ้าสาวใต้ขอบคุณนะคะ ส่งกำลังใจให้อรวรรณกำลังเข้ามาจ้า อรวรรณสาวใต้พักผ่อนมากๆนะลูกหายไวๆสบาย ทักทายวันเบาๆวันพักผ่อน ทุกคนอรวรรณกำลังเข้ามาจ้า อรวรรณสาวใต้พักผ่อนมากๆนะลูกหายไวๆสบาย ทักทายวันเบาๆวันพักผ่อน ทุกคนไป คุณอรวรรณ ชื่อออนใช่ไหมออนสมควร ทักทายส่งกำลังใจกันได้จากวันนี้ฝนตกเหมือนเดิม ยาทุกวันเลย ขอให้สาวใต้เฮงๆปังๆค้าขายร่ำรวยนะ ขายของดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะหนูนะ ส่งกำลังใจให้เช่นเคยจากทุกๆคน สวัสดีกันวันหยุด สบายหนู <laughs> ไปห้องไหนก็เจอหนูตลอดโอ้ยคนสวยใจดีมีน้ำใจ ทักทายทุกๆคน ทำไมไม่เห็น ยินดีต้อนรับนะคะทุกคน หายไวๆนะ อย่าเป็นกำลังใจให้ อรวรรณออนสมควรเชิญจ้าเย็น วันนี้ไม่ได้ขึ้นเลยจ้าไม่สบายค่ะปวดท้องค่ะย่าโอ้หาหมอเย็น วันนี้ไม่ได้ขึ้นเลยจ้าไม่สบายค่ะปวดท้องค่ะย่าโอ้หาหมอ คุณอรวรรณ ชื่อออนใช่ไหมออนสมควร ขอบคุณนะจ้าที่แวะมาส่งกำลังใจให้ย่า ขอบคุณขอบคุณจ้าขอบคุณกำลังใจที่มี เจอกันวันหยุดนะคะ สวัสดีทักทายทุกๆคนจ้า ย่าทุกวันเลยขอให้สาวใต้เฮงๆปังๆค้าขายร่ำรวยนะ ขายของดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะหนูนะย่าทุกวันเลยขอให้สาวใต้เฮงๆปังๆค้าขายร่ำรวยนะ ขายของดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะหนูนะ สุขภาพแข็งแรงจ้า วิ่งช่วยทุกบ้านเลยเกือบขาดไปเป็นโหลๆแล้ววันหายไวๆนะ อย่าเป็นกำลังใจให้ อรวรรณออนสมควรเชิญจ้า ขอบคุณนะจ้าที่แวะมาส่งกำลังใจให้ย่า ขอบคุณขอบคุณจ้าขอบคุณกำลังใจที่มี ทักทายส่งกำลังใจกันได้จ้าวันนี้ฝนตกเหมือนเดิม พักผ่อนมั่งพักผ่อนมั่งลูก ดูแลตัวเองด้วย ให้ ขอบคุณนะจ้าที่แวะมาส่งกำลังใจให้ย่า ขอบคุณขอบคุณจ้าขอบคุณกำลังใจที่มีหยุดก็ออกไปพักผ่อนออกไปกินข้าวออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆน้องสาวใต้ น้องสาวใต้ฉันหยุดก็ออกไปพักผ่อนออกไปกินข้าวออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆน้องสาวใต้ น้องสาวใต้ฉัน ทำไมไม่เห็น ยินดีต้อนรับนะคะทุกคน ทำไมไม่เห็น ยินดีต้อนรับนะคะทุกคน อรวรรณกำลังเข้ามาจ้า อรวรรณสาวใต้พักผ่อนมากๆนะลูกหายไวๆขอบคุณนะจ้าที่แวะมาส่งกำลังใจให้ย่า ขอบคุณขอบคุณจ้าขอบคุณกำลังใจที่มี อุ้ยเสียงใครมา หนู <laughs> ไปห้องไหนก็เจอหนูตลอดโอ้ยคนสวยใจดีมีน้ำใจ ทักทายทุกๆคนให้กันตลอดมา ทักทายส่งกำลังใจกันได้วันนี้บ้านย่าก็ฝนตกอีก ให้กันตลอดมา ทักทายส่งกำลังใจกันได้วันนี้บ้านย่าก็ฝนตกอีก อรวรรณกำลังเข้ามาจ้า อรวรรณสาวใต้พักผ่อนมากๆนะลูกหายไวๆขอบคุณนะจ้าที่แวะมาส่งกำลังใจให้ย่าขอบคุณขอบคุณจ้าขอบคุณกำลังใจที่มี
ยินดีต้อนรับนะจ๊ะยินดีต้อนรับทุกๆคน
ตกช่วงเที่ยง ฝนตกเสร็จก็ร้อนมากเนี่ยร้อนจนถึงป่านนี้อากาศร้อนมากฝนตกแล้วก็ไม่ใหญ่คุณอรวรรณชื่อออนใช่ไหมออนสมควรส่งกำลังใจให้เช่นเคยจากทุกๆคนสวัสดีกันวันหยุดสบาย